Fake News มีมากมายโปรดช่วยทำความเข้าใจ มาช่วยหยุดรั้งมันเอาไว้ ก่อนที่จะเสียเวลา ก่อนที่จะแชร์มาเช็คให้ชัวร์ที่กระทรวงดิจิทัลกันดีกว่า มามามา ต้านภัยข้อมูลเนื้อหา Fake News ข่าวปลอมมันแพร่กระจายไปหลายที่ และจุดประสงค์ที่เกิดขึ้นมามักสร้างปัญหาไปทุกที่อ้อเสพข่าวอย่างมีสติก่อนที่จะแชร์กันให้ดี Fake News เป็นดั่งภัยร้ายเฝ้าคอยทำลายเฝ้าโจมตี สร้างความปั่นป่วนให้กับกระแสสังคม ด้านเศรษฐกิจหรือสุขภาพจนถึงวัตถุนิยม หากว่าเรานั้นรู้ทันมาร่วมมือกันนะทุกคน มากด report ให้ Fake News ให้หมดออกไปจากสังคม กดไปเลย กดไปเลย ไม่ต้องไปสนใจ กดย้ำๆ ไม่ให้มันจะได้ออกไปไม่ไกล กดไปเลย กดไปเลย ก่อนที่มันจะสาย อย่าให้มันทำลาย เรามาร่วมมือกันและต้านภัย กดไปเลย กดไปเลย ไม่ต้องไปสนใจ กดย้ำๆ ไม่ให้มันจะได้ออกไปไม่ไกล กดไปเลย กดไปเลย ก่อนที่มันจะสาย อย่าให้มันทำลาย เรามาร่วมมือกันและต้านภัย Fake News มีมากมายโปรดช่วยทำความเข้าใจ มาช่วยหยุดรั้งมันเอาไว้ ก่อนที่จะเสียเวลา ก่อนที่จะแชร์มาเช็คให้ชัวร์ที่กระทรวงดิจิทัลกันดีกว่า มา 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 ต้านภัยข้อมูลเนื้อหา Fake News Fake News มีมากมายโปรดช่วยทำความเข้าใจ มาช่วยหยุดรั้งมันเอาไว้ ก่อนที่จะเสียเวลา ก่อนที่จะแชร์มาเช็คให้ชัวร์ที่กระทรวงดิจิทัลกันดีกว่า มา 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 ต้านภัยข้อมูลเนื้อหา Fake News